One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับแป้งและ Channel ร้อยแก้วนะคะ วันนี้อาจจะเห็นมุมที่เปลี่ยนไป แต่ก็ไม่เปลี่ยนไปมาก นั่นก็คือแป้งอยู่ที่ห้องครัวนั่นเอง วันนี้เราจะมาทำเมนูสุดพิเศษที่อยากกินมานานแล้ว นั่นก็คือแซลมอนน้ำปลาร้านะคะทุกคน ตอนนี้แป้งก็ได้เตรียมพริกปั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำส่วนผสมกันเลย แล้วก็ได้เตรียมแซลมอนไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำส่วนผสมของน้ำปลาร้ากันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เตรียมพริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาล เราใส่น้ำตาลลงไปเลย น้ำตาลจริงๆต้องเป็นน้ำตาลเคี่ยวนะคะ พอดีว่ามันไม่ได้ผลก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวก็ให้มันละลายไปเองเนาะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาร้าค่ะ ใส่น้ำปลาร้าไปเลย สัก 3-4 ช้อน 2 3 พอละ พอละ 3 ช้อน เดี๋ยวจะเค็มเกินเบอร์ ไปก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนก็พอ ถ้ามันไม่เค็มแล้วค่อยใส่ไป บีบมะนาวไปเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ส่วนผสมของน้ำปลาร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยน้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้นะคะ โอ้โห สุดๆอะ สุดๆเลย ตอนนี้ขอต้องคนให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำตาลยังไม่ละลายนะ จะลองชิมน้ำปลาร้าดูก่อนนะคะ โอเค กลมกล่อม ขนาดว่าเราไม่ได้ใส่ผงนัวเข้าไปนะคะ ยังอร่อยเลยอะ ตอนนี้เราจะราดน้ำปลาร้าที่เราเตรียมไว้ลงไปเลยนะคะ โอ้โห สุดยอด ล้นๆเลย ล้นๆเลย โอ้ my god มาค่ะ เราจะมาชิมกันแล้ว ชิ้นแรกจะเป็นอย่างไร แซลมอนน้ำปลาร้านะคะ โอ้โห แล้วก็อย่างนี้ไปเลย แบบจิ้มจิ้มจิ้มไปเลย ใช้ได้นะคะ อร่อยมาก สุด เอาให้ท่วมเลยค่ะ เพื่อความแซ่บที่สุด อร่อยมาก มีความเผ็ดนะคะ แป้งใส่พริกไปประมาณ 40 เม็ด พริกแห้ง 20 พริกสด 20 เอาพริกไปปั่นนะคะรอบนี้ เผ็ดเด้อ เผ็ดร้อนนะคะตอนนี้ เผ็ด เผ็ดแต๊ะ บ่คิดว่าจะเผ็ดขนาดนี้ เผ็ดนะคะ แต่อร่อยค่ะ ที่สุดแล้ว เผ็ด แซ่บ สะใจ เน้นๆ นะคะ เยี่ยม เผ็ด อื้อหือ คลุกน้ำปลาร้าเยอะๆ เพื่อความนัว เผ็ด แซ่บ ลำขนาด เผ็ดร้อนมากค่ะ ยิ่งอากาศบ้านเราตอนนี้นะ โอ้ ยิ่งร้อนเข้าไปใหญ่ คำสุดท้าย อร่อยมากๆ <coughs> เผ็ด แซ่บ ลำขนาด ลำที่สุดในสามโลก เผ็ด เหมาะ ตอนนี้ดูสีหน้าที่เปลี่ยนไป โอ้โห น้ำมูกคือมาเต็ม เผ็ดมาก พอละ ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ถ้าชอบให้แป้งกินอาหารแบบนี้ หรืออยากให้แป้งทำอาหารอะไร คอมเมนต์มาด้านล่างใต้คลิปได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน เผ็ดมากๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอซดน้ำก่อน ก่อนจะจากไป เจอกันค่ะ บ๊ายบาย